เพราะแม่พ่อปู่ย่ารักษาไว้ เด็กเล็กของบ้านเสียวจึงมีโอกาสมาเรียนรู้คุณธรรมจากป่าโนนใหญ่
ข้างในมันสิฮ้อน ฮะตัวนี้เครือน้ำหัน ผ่านเข้ามา
โอ้มึงนี่คือมันฮ้อน
เออ กันหน้าบกไกลกันแน่วันใด
แม่บังคือสั่ง
ไม่น่าเชื่อว่าพื้นที่ ห้าร้อย ไร่ตรงนี้เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน คือแปลงปลูกไม้ยูคาของทุนใหญ่ภายนอกแต่เพราะชาวบ้านตื่นตัวต่อสู้เพื่อปกป้องถอนคืนสัมปทาน และพร้อมใจถอยคืนพื้นนาที่เคยถางรุก พื้นที่รวมกันกว่า สามพัน ไร่จึงฟื้นคืนมาเป็นป่าใหญ่ อุดมด้วยพืชพันธุ์และสรรพชีวิตหลากหลาย กลายเป็นแม่ใหญ่ผู้ให้ โอบเอื้อและเกื้อกูลต่อชีวิตของชุมชน
พ่อแม่เขาก็ต่อสู้มานะครับ เพื่อที่ได้เป็นป่าพ่อแม่เขาเคยเสียสละลงจากป่าพร้อมกันหมดเพื่ออยากให้มันเกิดป่าพยายามกับครู่นี่แหละ เฮ็ดจังไดสิปลูกนอก้าให้มันมีความตระหนักมีความคิดอยากรักษาป่า
เด็กๆจึงเดินตามพ่อใหญ่สมัยมาเรียนให้รู้ว่า ป่าให้อะไร
กินได้ตัวนี้กินบ่ได้ เส้นของมันหยาบถ้าเห็ดเท่ากินได้นี่หนอนที่เกิดในนี่
ป่านี่มันเป็นป่ากว้างมันก็รู้สึกว่ามันดี
เบื่อ บ่ได้เลย
มันให้ความชุ่มชื้นความอบอุ่นให้เราได้แม่นบ่ครับ
คนนี่ได้พึ่งพาได้กินเห็ดนำมัน ได้กินผลไม้นำมันนี่ค่ะ
เราอยากหาอิหยังเราก็มาเอาอยู่นี่คล้ายๆแบบเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตชุมชนเลยค่ะ
เห็นคุณและเห็นค่า เห็นสิ่งที่ป่าให้กับคน จึงเข้าใจสิ่งที่คนควรทำเพื่อป่า คือการปกปักรักษาสมดุลของสรรพสิ่ง เป็นธรรมชาติ เป็นธรรมะ เป็นคุณธรรมที่เด็กๆได้เรียนรู้
คนพึ่งป่าป่าก็ พึ่งคนคือกันนะครับคนอยู่ได้ป่าก็อยู่ได้หัวใจมันมีเท่านี้ จังพ่อใหญ่เว้าอยู่นี่อีกบ่ดนก็เป็นขี้ดินเนาะเป็นขี้เถ้าลูกหลานเฮาก็คือนอก้านอไม้ที่เกิดใหม่แทนพ่อใหญ่อยากอยากให้มีความรู้สึกหวงแหนรักษาไว้ซอยกันไป
เพิ่นอยากให้เราสมัครสมานสามัคคีกันไว้ ถ้าเราบ่สามัคคีกันได้ ป่าก็บ่ได้มาอยู่แบบจั่งซี้
ก็อยากขอบคุณเพิ่นที่เพิ่นได้ รักษาไว้ให้เรารุ่นหลังนี้นะคะ
ตอนมันใหญ่แล้วถึงเพิ่นสิบ่ได้อยู่เราก็ต้องปกป้องไว้ครับ อย่าให้ป่านี่มันอยู่โดนโดนโดนที่เราจะรักษาไว้สุดฝีมือครับ
พวกหาอาหารนี่มีอาหาร
เป็นความรู้และความดีที่ส่งต่อได้ เพื่อวันหน้ากล้าใหม่จะเติบใหญ่เป็นไม้สูง ปกปักรักษาวิถีแห่งคุณธรรมของชุมชนไว้ ยั่งยืนสืบไป